ສະບາຍດີເພື່ອນໆທີ່ໜ້າຮັກໝົດທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃກ້ ແລະ ຢູ່ໄກ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າອີກເຊັ່ນເຄີຍ ແກ້ວລັດສະໝີ ສີວິໄສ ໃນຊ່ອງອີໂບ Channel ແລະ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຳຄັນອີກມື້ໜຶ່ງຂອງຄົນຮົງກົງເນາະ, ນັ້ນກໍຄືວັນໄຫວ້ພະຈັນຊຸມເຈົ້າ. ແລະ ກໍເປັນມື້ທີ່ສຳຄັນເນາະ ສຳລັບຄົນຮົງກົງກໍວ່າໄດ້. ນັ້ນກໍຄືວັນລວມຍາດພີ່ນ້ອງຂອງຄົນຈີນ ເຂົາເຈົ້າມາກິນເຂົ້າຊຸມແຊວກັນເນາະ. ໜຶ່ງໃນຍາດພີ່ນ້ອງນັ້ນ ແນ່ນອນກໍຕ້ອງມີຄອບຄົວຂອງໂບຄອບຄົວໜຶ່ງຢູ່ໃນນັ້ນເນາະຊຸມເຈົ້າ. ແລະ ມື້ນີ້ໂບກັບຜົວກໍໄດ້ມາຕະຫຼາດ ເພື່ອມາຊອກຊື້ປາເນາະ ໄປເຮັດກັບເຂົ້າໃຫ້ພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າກິນ.
รู้สึกว่าวันนี้ปลาแพงมากเลยนะคะ อาหารทะเลแพงมากเลย ไม่ใช่แพงเฉพาะปลานะคะ โอ้ วันนี้คนเยอะ เจอแล้วนะคะ เอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อในราคา 350 เหรียญนะคะ 350 เหรียญฮ่องกง โอเค เรียบร้อยละ ไป
โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันเลยค่ะ ไปกันปะ ແລະ ກໍມີຫຼາຍຄົນເນາະ ຖາມກັນເຂົ້າມາວ່າ ເປັນຫຍັງໂບຄືບໍ່ເວົ້າພາສາລາວເນາະ. ຄືຢາກຈະບອກທຸກຄົນວ່າ ໝູ່ເພື່ອນຂອງໂບທີ່ເປັນຄົນໄທນະ ກໍຫຼາຍໆເດ້ຫັ້ນຊຸມເຈົ້າ. ຄັນຄຳເວົ້າຄຳຈາທີ່ຜິດພາດປະການໃດ ກໍຕ້ອງຂໍອະໄພມາຍັງທີ່ນີ້ນຳເດີຊຸມເຈົ້າໝູ່ເພື່ອນ.
และนี่ก็คือหมายเลขอันมินิบัสที่ว่าอันโบสิมาอันຖ້າເນາະ.
搞埋一齊啊！真係。
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวนั่งรถมินิบัสเบอร์ 26 นี้นะคะ แล้วก็ไปต่อรถบัสนะคะ เพื่อจะไปไซ่ก๊งค่ะ เปลี่ยนรถบัสแล้วนะคะ เป็นรถบัสสองชั้นนะคะ นี่ค่ะเ
เพื่อนนี่ก็คือจุดรอรถ รถบัสนะคะรถบัส2ชั้นหมายเลข99นะคะไปไซ่ก๊งนะคะ มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วจ้า เป็นรถเมล์2ชั้นนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือสถานีปลายทางนะคะ ไซ่ก๊งค่ะนี่คือเมืองไซ่ก๊งนะคะ สวยไหมคะ แล้วเดี๋ยวโบจะพามาเดินนะคะ โบจะพามาเดินเล่นนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวโบจะพาไปที่ทำงานเก่าโบนะคะ ไปกันเลยค่ะ ป้าเขียด
โอ้ยว่ายังไงจ๊ะ
คิดถึงจังเลย
ไปไหนมานี่
มา กินข้าวกับพ่อปู่แม่ย่านี่แหละ สบายดีไหมคะ <laughs> ป้าวาดล่ะ
ไม่อยู่
เอาอยู่นู่นเหรอคะ เดี๋ยวไปหาป้าวาดก่อน <laughs> ยุ่งเลยใช่ไหมคะ เอาป้าวาด คิดถึงจังเลย เดี๋ยวขอสวมรอยเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ สร้าง ฮะ
喺度。
ได้
擺呢度咪得咯。
唔該。
你擺人啊嘛，佢會俾人得㗎。
อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ
จะเล่นชัดสิ้นหมด
พี่ว่าคิดถึงมากเลย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ เร็วมาเยี่ยมที่ไหนมา
ฮะเดี๋ยวนะ มา สวัสดีแฟนคลับหรือยัง
มาน่ะลุงมาน่ะหยิบมาเร็ว
สวัสดีค่ะพี่นาย อันนี้เถ้าแก่เจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวย่างไปอันเฮือนพ่อปู่แม่ย่าแล้วบัดนี้ มาแบ่งให้เพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนคนไทย
ไปหยิบแป้งเลย
ที่ร้านนวด
เอาน้ำนี้ไปกินเด้อ
โอ๊ยไม่เอาค่ะ
กินแต่น้ำเหลือง
ขอบคุณมากๆค่ะ
กินแต่เบียร์บ่เอ้ยน้ำนี้กิน
เบียร์ก็ไม่ค่อยได้กินแล้ว
ขนมเปียกของไทยแซ่บๆ
โอ้ขอบคุณมากค่ะเจ๊
ใส่หวาน
ขอบคุณมากค่ะ
จะเก็บให้เฮาหมดเลยบ่
ใช่นี่แบ่งให้จ้ะ
โอ้พอแล้วสนะเธอเอาไปกินละอุ้ยหลายให้ซ่านจับบ่แกโห
อันนี้เถ้าแก่เจ้าของร้าน
ไปซิมเบิ่งเขาสั่งร้านไทยมากิน
ขอบคุณมากค่ะ
เอาน้ำนี้ไปกินละถ้าบ่กินเบียร์
บ่เป็นหยังจ้า
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้ไปไหนเฮ็ดขนมกับเขาอีก
ขอบคุณหลายๆ
ขนมเปียกคนไทยเขามาส่ง
บอกขอบคุณเด้อ
จ้า
อันปูย่ายุงกัด
ยุง คือบ่สีดยุงใส่ในไปเก็บ ว่าไปมันจำอ่ะให้เราให้ก็
ยุงลุมว่าซั่นเอาแท้ว่า
เออแต่นี่ตัวไปกินกับตำบักหุ่งเฮาบ่กินกินบ่เป็นใช่ไหมเฮากิน
โอเคขอบคุณนะคะเจ๊
ขอบคุณหลายๆ
บ๊ายบายเด้อ
มื้อใดว่างก็แวะเข้ามาเล่นนะเฮ้ย
จ้า
มื้อใดให้กับข้าวลาวเฮ็ดมาเด้อ
จ้าสวัสดีเด้อเจ๊
ให้ จ้าจ้าขอบคุณมาก
และก่อนหน้านี้นะ โบก็ได้อันไปเก็บหมากแข้งแล้วก็ยอดกระถินอ่อนหมากกระถินอ่อนเนาะ มาได้บักหลายๆสมเจ้า แล้วโบก็เอามาแบ่งให้หมู่อันที่ว่าเปิดฮ้านนวดแผนโบราณนะนะนั่นแหละหมู่ก็มักมักเพิ่นดีใจหลายว่าซั่น <laughs> ซึ่งหลายคนก็อาจสิได้เบิ่งได้ชมอันคลิปที่ว่าโบไปเก็บหมากแข้งกับเก็บอันยอดกระถินหมากกระถินอ่อนน่ะเนาะอยู่แถวไซ่ก๊งเฮือนพ่อปู่แม่ย่านี่นะหลายแท้หลายว่าซุมเจ้าเอ้ยหลายขนาด มันขึ้นเองแถวแคมทางนะบักหลายๆ ตึกก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีริมทะเลค่ะ ติดกับทะเลเลยนะคะ และนี่ก็คือตึกชุมชนแถวที่ว่าอันปู่กับย่าของโบอาศัยอยู่เนาะ
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะตึกตรงโน้นตึกตรงโน้นค่ะ ที่มีคนเห็นคนวิ่ง อยู่ชั้นแรกนั่นนะคะ เห็นไหมคะ
ก้อยซา ถึงแล้วค่ะ
佢而家要煮嘢。
ฮัลโหล ทำไมเป็นแบบเนี้ย
阿
Hi มามี Hi กาเจ
你唔叫啊？
ฮัลโหล
你開咗閃光燈，你開咗閃光燈。
Everyone. Hi man. Okay.
Got this,
Yes.
and then many mosquitoes.
Yeah, so many mosquitoes.
喂，阿俊呢？你劈爛佢啊！你咁劈。
ยุงกัดบักหลายๆ
有冇嗰啲無比膏俾阿寶搽？阿寶痕喎。
เอาโมมันไทยละ唔使驚唔使驚
相啊！嗱，你唱啲俾白龍影相啊！
อันนี้คือ
整好啲俾白龍影，你影呢個啊，唔係影我啊，影佢啊，
แม่พ่อผัวแม่ผัวนะคะ อัน
影呢個啊，
นี้คือลูกชายคน หลานชายคนแรกนะคะ หลานชายคนโตนะคะ ของตระกูลบ่อง
You know.
ป้าเหลิง
You know.
อะ ว้า ว้า very good นะโหเก่งอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ย่าทำกับข้าวนะคะ คุณแม่สับไก่ค่ะ
唔叻，唔叻，唔叻。哇！
เตใจ
你有呢個
เป็นหลานชายคนแรกนะโอ้ยไม่ใช่หลานชายคนแรกสิ หลานชายคนที่สองแต่ว่า เป็นลูกของน้องชายสามีนะคะ ทำอะไรกินกันนะ เลเจ๋งมัดแย่อ่ะ
啊？
เลเจ๋งมัดแย่
炒餸，
ขาวทรงอ่ะ
啊，炒餸。
จะมาช่วยแม่ย่าผัดนะคะ
養佢個魚啊，養隻啊嗰啲雞啊，
ปลา
嗱一碟一碟雞一
ไก่ต้ม ปลากระพงโอ้ยไม่ใช่ปลากระพงสิ
又養可以養埋呢度。
เม็ดมะม่วง อร่อย
OK 係嘛？
หอมแม่ ปลาเก๋าแดง ปลาเก๋าสีแดง เอาป้องเลย
<laughs> 你幫我唔得，阿姐姐嚟，
โอเคอ่ะ
你唔使你幫，你出嚟，你出去等姐姐嚟，
อ่า
你行出去等姐姐嚟。
นี่เหรอ คุณแม่ทำกับข้าวเก่งมากเลยนะคะ
你阻住我啊，叉住！
唔阻住我就唔叉住。
กำลังพากันกางโต๊ะเพื่อจะกินข้าวค่ะ หลงกุ้ง what you do?
蒸埋卡毛嘛。
โอ้ยลูกแรกอร่อยดิสิอะไร
叉燒啊嘛。
ซาซิลเหรอ
ไข่เค็มมีไส้
ไอ้ยา น่ากินมากเลย คือ หมูแดง หมูแดงไหม
อืมอืมอืม
หมูแดง หมูแดงไส้ไข่เค็มนะคะ น่ากินมากๆ This is what you do นะ สติมเหรอ
蒸嗯。
นึ่งปลาค่ะ นึ่งปลานะคะ อันนี้ขาหมูตุ๋นค่ะ น่ากินมากเลย ผักผัดดอกหอมกับปลาหมึกค่ะ น่ากินไหมคะ แม่ย่าผัดนะคะอันนี้
我仲有嗰啲菜未炒。
อืม
คือกินไม่เยอะค่ะ กินพอเป็นพิธีนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
係啊係啊，你啊真係就嚟啊，燒下嘢啦。
嗱，呢個寶啊，
มา
係啦，仲有呢個
อันนี้คือพ่อปู่นะคะ
仲有寶寶啊，阿寶啊，大基太太啊，
呢個阿哥大基哥嘅太太，大基哥嘅太太，
ฮัลโหล Hi ฮัลโหล
大基哥嘅太太啊，呢個。
係啦。
仲有大基哥喺廚房喎。
Hi
大基叔啊，佢叫
係啊，大基叔
啊。
啊。
นี่คือ
大家注意一下，大家注意一下。
พ่อสามีนะคะพ่อผัวนะคะ
點啊？有咩公佈啊？
พ่อผัวนะคะ
最新公佈，7點嗰
พ่อปู่ค่ะ
陣時咧，7點嗰陣時，如果你坐個位咧，你必須要有會員卡，
未兩個唔驚失晒啊！依家睇
有三個會員，
อันนี้คือน้อง
清楚兩個
黃金
ชายสามี
好似
VIP 會，
นะคะ น้องชายสามี
黃金VIP 會員，
驚失晒
鑽石VIP 會員，
เด็กน้อยคนนี้คือลูกของ
黑洞VIP 會員，
น้องชายสามีคนนี้นี่แหละค่ะ
係啊，遲啲再見啦，保重啊！
ส่วนเสื้อเหลืองคนนั้น
黃金鑽石黑洞啊，黃金鑽石黑洞VIP
หนุ่มๆคนนั้นคือ
祝佢哋身體健康啊！
會員，要合會員卡先可以坐呢度啊，
ลูกชายของพี่สาวคนโตนะคะ
先可以坐呢度啊。
好，我哋11個人，
7點嗰陣時請全部離座。
唔好嘈，唔好嘈，唔好咁大聲，講細聲啲。
我坐呢度得啦，
三四五。
我唔使。
ถึงไหนแล้วคะพ่อครัว
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อืม ไม่อร่อยโคตรแซ่บ
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แต่ว่า ขาดพี่สาวคนโตค่ะ พี่สาวคนโตส่งลูกชายมาแทนเสื้อสีเหลืองนะคะ เพราะว่าติดทำงานนะคะ
係啊，即係唔係唔乾淨有洗，但係佢已經係
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรคะ กระถินค่ะ หมักแข้งค่ะหมักแข้ง
VIP 會員啊，20
ลืมไม่ได้เลยนะคะ ถ้าถึงเวลากลับบ้านแล้วห้ามลืมเด็ดขาดเลย กระถินกับหมักแข้งนะคะ
呢個茶嚟㗎，可唔可以飲㗎？
可以，係啦，係咯，
我要飲茶。
係啊，你有冇攞杯翻嚟今日？
Just leave it here. Okay, thank you.
咬我㗎，追住我啊！
啊，咁好啦。
สามี What you do more? สามีทำอะไรคะ สามี
醬油啊。
สวยงาม
佢唔呢啲得啦。
得啦得。好嘅。
เอาถูกไหม ว้าว ปลาเก๋าแดงนึ่งซีอิ๊วนะคะ
開飯。個湯未攞出嚟係嘛？
未啊。
อาหารน่ากินจังเลย
1、2、3、4、5、6、7，連埋湯白啦！哇，好好好，
有湯咧。
係啊係啊係啊，連埋湯啱啊！哇，好靚！
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ
我放手佢。
你就我炒
你過去恒生問得佢。
คือประเพณีของที่นี่ก็คือ กับข้าวต้องเป็น8อย่างนะคะ
ถ้ากับข้าวมี7อย่างคือไม่ดีค่ะ ตอนนี้มี7แล้วเดี๋ยวน้ำซุปมานะคะ
使唔使豉油點雞啊？
啊？
我使唔使豉油點雞？
น้ำซุปมาก็พอดีครบ8นะคะ น้ำซุปแม่ย่าทำน่ากินมากเลยค่ะ
我攞多幾個碟仔出嚟，
哎，冇喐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 ！
攞多幾個碟仔出嚟。
大家走開，大家走開，大家走開。
哎呀，不如攞個整個碗湯啊！
嗰陣時你話叫叔
個碗湯
婆叫你阿婆叔啊，
哇，都咁遠啊！
你好似阿俊啲咁大個。
不多碗湯咯，個
ว้าสวยงามมากเลยค่ะ
三唔手。不多碗。
อันนี้เป่าฮื้อนะคะ
不多碗湯啊！
น่ากินไหมคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาเตรียมรับข้าวนะคะ
喂，
สามี
哦，
เป็นยังไงคะกับข้าวน่ากินไหมคะ พูดผิดค่ะเมื่อกี้กับข้าวมี10อย่างค่ะ
你問清楚睇下佢仲有啲咩？
Only 7 no good, only 7 no good.
อ๋อ สำหรับคนฮ่องกงเขาถือนะคะ ก็คือถ้ามี7คือไม่ดีนะคะ กับข้าวมี7อย่าง ถ้ามีเลข7ขึ้นมาถือคือไม่ดีนะคะ กับข้าว แต่ถ้าเกิดมี8มี5มี3มี
跟住個咁樣咪啊嘛。
สีอะไรก็โอเคนะคะ
多啲餸啦，好唔好啊？飯唔好裝，唔好頂大啦。
เฉพาะ7นะคะที่ไม่ดี
伯伯都唔好咁多。是但啦，邊個都好啊，伯伯同俊熙爹哋。
ฮะ Which one you?
No, you sure it's okay?
Ah, okay, okay.
Or I put more?
Yeah, thank you เจ๊
即係你同阿煲坐嗰度咯，坐爺爺隔離啦。係啊，跟住呢個阿煲嘅。
Yeah, okay.
唔係啊，得唔得？
一二三
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว
六七八，
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะเพื่อน
嘛？
啊！
你開隔離嗰把風扇，媽咪媽咪開隔離把風扇俾俊熙，隔離把風扇開俾俊熙。
影咗相先。
呢都係公費，呢都係公費。
กินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ
自己夾咯。
食啦食啦食啦。
呢個咯，你上次都用過啦。係啊。
得唔得啊？
你
夠手長。
企高就急，企高嚟急都唔怕。
唔係啊，呢個先係叉燒，呢個先係叉燒。
ไข่เค็มค่ะ
哦，呢個係鹹蛋黃。
鹹蛋黃叉燒，揸住。
我夾俾你阿媽。
อร่อย 嗯，得啦得啦。
โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ
有冇批啊？
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย อาย และโบก็ต้องขอโทษนำหลายๆเด้อ อันที่ว่าอันเขินนะ <laughs> อันอยู่กับครอบครัวหลายคนเนาะ ก็เลยเขิน อยากอายซุมเจ้าเอ้ย <laughs> ฝากเถิงทุกคนเนาะ คันว่ามักคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้โบได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ ขอขอบใจหลายๆ หมู่เพื่อน สบายดี